แบบวัด OIT นะคะจะเป็นแบบวัดการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะนะคะ Open Data นะคะเป็นแบบวัดที่ผู้ตอบแสดงหลักฐานว่ามีการเปิดเผยข้อมูลตามที่กำหนดต่อสาธารณชนผ่านการระบุ URL ที่เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ของหน่วยงานลงในระบบ ITAS มีวัตถุประสงค์เพื่อเก็บข้อมูลจากเว็บไซต์ของหน่วยงานและทำการประเมินระดับการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะของหน่วยงานที่ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้จากเว็บไซต์หลักของหน่วยงานใน 2 ตัวชี้วัด คือตัวชี้วัดการเปิดเผยข้อมูลนะคะ ประกอบด้วย 5 ตัวชี้วัดย่อยได้แก่ข้อมูลพื้นฐาน การบริหารงานและใช้จ่ายงบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้าง การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล และการส่งเสริมความโปร่งใส อีกตัวชี้วัดหนึ่งคือตัวชี้วัดการป้องกันการทุจริต ซึ่งประกอบไปด้วย 2 ตัวชี้วัดย่อยได้แก่การดำเนินการเพื่อป้องกันการทุจริตในประเภทประเด็นสินบน และส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสค่ะ